พร้อมยัง ถ้าพร้อมเห่าให้ครูฟังหน่อยเลย หนึ่ง สอง สาม คำว่า Interested in โอเค ถูกต้อง สะกดให้เพื่อนฟังหน่อย
เฮ้ย กูลืมไอ้ดอกให้เมื่อเช้า
เฮ้ย แกนาโอมิ คำนี้ตรงกับคำว่าอะไร มีความสนใจ
กูให้ทายบ่
ไหน
In respect in
ยังไม่ถูก Interested in โอเค ถูกต้อง สะกดให้เพื่อนฟังหน่อย
เฮ้ย กูลืมไอ้ดอกให้เมื่อเช้า
อ่ะ พร้อม ครูหมุนแล้ว
W A R
R R เฮ้ย R หายอ่ะ เป็นยังไงนี่
แล้วก็
A A A N T T E T Y Y Y หาย เดี๋ยวมันจะเอาไปทำคำว่าเกย์
เขายกมือก่อน
ได้ก่อน
กูจะเอาไปทำคำว่าเกย์
โอ้แปลว่า เออ เฮ้ย รอบต่อไป รับประกันภาษาอังกฤษเรียกว่า
วาไรตี้ด้วยนะ ว่ารายการวาไรตี้โชว์
โชติ บอกเพื่อนหน่อย มันต้องออกเสียงยังไง
Warranty.
Warranty. Got it. ไหนออกให้ดูใหม่ ไปต่อ
S A
S A
A L L
L
L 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 E E
L E นะ
T T A X
เอไหนเก
A X X X
ตอนนี้ยกมือก่อนเมื่อกี้
ยกรอหรือเปล่า
Sale tax ถูกต้อง Sales tax แปลว่าอะไรภาษีการขายเก่งมาก
รู้มันไม่ต่างกันเราแค่หาคำศัพท์ไม่เจอแค่หาคำศัพท์ไม่เจอ
อ่ะเด็กๆปรบมือสองครั้ง สองครั้ง สองครั้ง อ่ะ ไปต่อ
ไว้ใจไว้ใจ
อ่ะเสร็จแล้วก่อนไหนมาดู ครั้งนี้ยกมือก่อนครูเห็น เพื่อความเป็นธรรมนะ To trust เก่งมาก ไว้ใจ ตอนนี้สองเท่าแล้ว To trust แปลว่าอะไรเด็กๆ ไว้ใจไปต่อนะ
S O S S E D
เอาไว้ข้างล่างเลยค่ะ
P P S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  O S
อ่ะไปดู HEADPHONE โอเค correct โชว์จริงทำหน้าที่
ทำอะไรอะกู
กินไม่ได้
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
คิดว่าเรียกกูรับไม่ได้วะเพื่อน
ไม่เกี่ยวกันดิ
วันนี้ไม่ได้นอนเนี่ย
เข้าใจแล้วกูเชื่อแล้วว่ามึงไม่ได้นอนเนี่ย
สอบเสร็จแล้วกูได้
เอาพร้อมยัง
เชื่อแล้วเพื่อนว่ามึงไม่ได้นอน
3 ชั่วโมง
เอาหนังสือดึกบอก
แ
เฮ้ยดูสิ
ฟักคำ
ดู something
เออ
เออว่ะ
A
Take a look at
เอาไม่ใช่ see some
ถูกต้อง
เอาไม่ใช่ see something บอก
ดูบางสิ่งภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
See something
กระโดดตบสามครั้งยืน
something แม่มึงอะไอ้เหี้ยเอาไปคำแปลบอกงี้
ยืนยืนกระโดดตบสามครั้ง
คำแปลบอกว่างี้อ่ะ กูว่าคำแปลบอกว่างี้จริงอ่ะ
เอา
กูเถียง Google บอก
กระโดดตบก่อนตัวเองตอบผิด
เย้
เพื่อนใครวะ
เซล
ใส่คะแนนยัง
S A L
เออเก่งมาก
เสร็จแล้วครับ
ลดราคาเด็กๆสามตัว ลดราคาภาษาอังกฤษเรียกว่าตอบให้ชื่นใจ
Discount
กระโดด
เถียงไหม
คือว่าแบบนี้นะเด็กๆ ตอนนี้กำลังแอบแอบอยู่ คือว่าแบบนี้นะเด็กๆครูให้ใช้บทเรียนในนี้ ให้โอกาสตอบใหม่หนึ่งสองสาม
เอาเฟล
อ้าวไปต่อ
หัวให้จบ
จะจบแล้ว5 นาทีทันอยู่
L
เสร็จแล้วค่ะ
อุ้ยเร็วแท้ To plan อ่ะโอเคถูกต้อง
เออจับได้เลย
อ่ะอีกสองคำอีกสองคำ ตอนนี้ เอ๊ะเองใส่ผิดพี่
มีแน่นอน
อ่ะมี
โอ้
พูดเสร็จแล้วค่ะพูดเสร็จก่อน
นู้นทางนู้นเสร็จ
เอา ต้องเปิดสองเครื่องนะ
เห็นทางนู้นยกมือเฮ้ยเองเป็นกรรมการ
กูยกรอก็ได้นะ
เอ้า ไม่ได้มองเขาเลย
ถ้าพวกผมจะยกรอผมก็ยกได้
กรรมการว่าไง
ก็ยกก่อนแล้วนี้บอก
ไปหยุด
ไปของมัน
ไปสุด
ใช่ใช่
ไปสุด
เพลงเป็นกรรมการ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวให้สามคนนั้นเป็นกรรมการหมุนใหม่หมุนใหม่
แต่เสร็จแล้วให้สามคนเป็นกรรมการนะ
สลับสลับสลับ ไม่เดี๋ยวครูโดนโจมตี
ยกรอเลย
เออขอถามแกล้งๆสามคนนี้มีภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรที่ครูสอน have อะไรอีก เออ อ่ะอันนี้จริงจังเดี๋ยวฝากดูด้วยเป็นกรรมการเด้อ เนื่องจากเกิดความผิดพลาด ที่นี่ให้กรรมการตรงนั้นพวกมันจะได้โดนด่าแทนครู หนึ่ง สองอย่าเรียงไว้อย่าเรียงไว้เด้อ
ไม่ได้เรียงไว้กระจายสุดๆแล้วครู
สาม เออ อ่ะ
เข้าหน้าตากล้อง
Have got ถูกต้อง ตอนนี้ 5 เท่า The last one ใคร หนึ่ง สอง สาม
ไม่รู้เลย เคยได้ยินไหม มีว่ะ
อ่ะ
ไม่เห็นแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
ยัง
ผิด อันนี้ผิด อันนี้ผิด
ฮะ เอา ก็มี ก็มีไงครู ก็ have
ร้องไห้เจอ
ทำไงดีครูผิดเอง อ่ะ ให้กันทั้งสองคนเลย